ชาวทั่วฟิลิปปินส์สะพรึงกันทั้งประเทศหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในศึกวอลเลย์บอลซีเกมส์ล่าสุด ภาพที่ปรากฏต่อสายตาแฟนกีฬาทั่วเอเชียคือความแข็งแกร่ง ดุดันและความเฉียบคมของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่เดินหน้าบุกใส่อย่างไม่ไว้หน้า เกมรุกที่รวดเร็วราวสายฟ้าการประสานงานที่แน่นหนาและวินัยในเกมรับที่แทบไม่เปิดช่องว่างทำให้ทีมฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นเจ้าภาพหรือทีมที่ถูกคาดหวังอย่างสูง ต้องตกอยู่ในสภาพตั้งรับตลอดทั้งเกม จนคำว่า ไม่เหลือสภาพ ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เสียงฮือฮาไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนาม แต่ลุกลามไปยังโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยคอมเมนต์จากแฟนกีฬาต่างชาติ ทั้งชื่นชมยอมรับและบางส่วนถึงกับช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ต้นเกมวอลเลย์บอลไทยแสดงให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่เหนือกว่า การอ่านเกมที่แม่นยำและการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่รวดเร็ว ลูกเสิร์ฟกดดันอย่างต่อเนื่องทำให้การรับแรกของฟิลิปปินส์ปั่นป่วน การขึ้นตบที่หลากหลายทั้งหัวเสา บอลเร็วและบอลหลังทำให้บล็อกฝั่งตรงข้ามจับทางไม่ถูก ทุกครั้งที่แต้มขาดออกไปแฟนบอลฟิลิปปินส์ในสนามเริ่มเงียบลง ขณะที่แฟนบอลไทยส่งเสียงเชียร์กระหึ่ม ภาพเหล่านี้กลายเป็นไวรัลทันทีหลังการแข่งขันจบลง ในโลกออนไลน์แฮชแท็กเกี่ยวกับแมตช์นี้พุ่งติดเทรนด์ หลายคนจากฟิลิปปินส์ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่คิดว่าจะโดนเล่นงานหนักขนาดนี้ บางคอมเมนต์กล่าวว่าวอลเลย์บอลไทยเล่นเหมือนคนละระดับ ความเร็วและความเข้าใจเกมเหนือกว่าอย่างชัดเจน ขณะที่แฟนบอลจากประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน และนอกภูมิภาคต่างเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บ้างชื่นชมระบบเยาวชนของไทยที่ปั้นนักกีฬาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง บ้างยกย่องโค้ชและสตาฟที่วางแท็กติกได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าจดจำไม่ใช่แค่สกอร์ที่ขาดลอย แต่คือวิธีการเล่นของทีมไทยที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเคารพต่อเกม แม้จะนำห่างก็ยังไม่ผ่อนเกมยังคงรักษามาตรฐานการเล่นทุกแต้ม การบล็อกที่ขึ้นพร้อมเพรียงการขุดบอลที่ไม่ยอมแพ้ และการเปลี่ยนจังหวะรุกอย่างชาญฉลาดทำให้คู่แข่งแทบไม่มีโอกาสตั้งเกมของตัวเองได้ หลายคนในฟิลิปปินส์ยอมรับว่าทีมไทยสอนบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับวินัยและการทำงานเป็นทีม คอมเมนต์จากต่างชาติหลากหลายภาษาไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งภาษาอังกฤษสเปน และภาษาเพื่อนบ้านในอาเซียนหลายคนบอกว่าการดูวอลเลย์บอลไทยเล่นในซีเกมครั้งนี้เหมือนดูทีมระดับโลก ความคล่องตัวของผู้เล่นตัวเล็กที่เคลื่อนที่เร็ว ผสมผสานกับพลังการตบของผู้เล่นตัวสูง ทำให้ทีมมีมิติการเล่นครบถ้วนแฟนบอลบางรายจากฟิลิปปินส์ถึงกับกล่าวว่าพวกเขาหวังให้ทีมชาติของตนเรียนรู้จากความพ่ายแพ้นี้ เพื่อยกระดับตัวเองในอนาคต อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือสภาพจิตใจของนักกีฬาไทย ความนิ่งความกล้าและการไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์เจ้าบ้านหรือสถานการณ์ในเกมที่ตึงเครียด นักกีฬาไทยยังคงโฟกัสกับแผนการเล่น ทำแต้มทีละลูกอย่างมีสมาธิแฟนกีฬาต่างชาติชื่นชมว่านี่คือคุณสมบัติของทีมแชมป์อย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่หลายทีมในภูมิภาคยังต้องพัฒนา ในขณะเดียวกันเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝั่งฟิลิปปินส์ก็มีไม่น้อย บางคอมเมนต์ตั้งคำถามถึงการเตรียมทีม การจัดตัวผู้เล่น และการตัดสินใจในเกมบางคนมองว่าทีมยังขาดประสบการณ์ในเกมใหญ่ ขณะที่บางคนยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าความแตกต่างด้านระบบการพัฒนาวอลเลย์บอล คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลการแข่งขันออกมาเช่นนี้ การถกเถียงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์อย่างแท้จริง สำหรับฝั่งไทยชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเก็บแต้มเพื่อคว้าเหรียญหรือแชมป์ แต่เป็นการตอกย้ำสถานะของทีมวอลเลย์บอลไทยในเวทีอาเซียนและเอเชีย การเล่นที่มั่นใจและเป็นระบบทำให้หลายชาติเริ่มมองไทยเป็นคู่แข่งหลักที่ต้องศึกษาอย่างจริงจัง แฟนบอลไทยจำนวนมากแสดงความภาคภูมิใจในผลงานของนักกีฬา พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้เดินหน้าสร้างผลงานต่อไปในระดับที่สูงขึ้น กระแสในโซเชียลยังคงร้อนแรงหลังเกมจบลงหลายวัน คลิปไฮไลท์ถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฉพาะช็อตตบที่เฉียบขาดและการบล็อกที่แน่นหนา หลายเพจวอลเลย์บอลต่างประเทศนำเกมนี้ไปวิเคราะห์เป็นกรณีศึกษา มีการชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ไทยเหนือกว่าเช่นการเคลื่อนที่โดยไม่ครองบอลการสื่อสารในสนาม และการอ่านเกมของตัวเซตที่ฉลาดหลักแหลม สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ชมที่ไม่ใช่แฟนบอลไทยยังต้องยอมรับในคุณภาพ แมตช์นี้ยังถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนสำหรับทีมอื่นๆ ในซีเกมและทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาค ว่าการเจอกับไทยไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป หลายชาติเริ่มพูดถึงการปรับปรุงโครงสร้างลีกภายในประเทศ การลงทุนในเยาวชนและการนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ เพื่อไล่ตามมาตรฐานที่ไทยแสดงให้เห็นในสนาม ความพ่ายแพ้ของฟิลิปปินส์จึงไม่ใช่แค่ความผิดหวัง แต่เป็นบทเรียนที่อาจเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาวอลเลย์บอลของประเทศในระยะยาว ในมุมของแฟนกีฬาทั่วโลกเกมนี้ถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในแมตช์ที่สะท้อนพลังของวอลเลย์บอลอาเซียน หลายคนชื่นชมว่าการแข่งขันในภูมิภาคนี้มีความเข้มข้นและคุณภาพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การที่ทีมไทยสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในซีเกมทำให้สายตาจากนอกภูมิภาคเริ่มหันมาสนใจมากขึ้น และเปิดโอกาสให้นักกีฬาไทยได้แสดงศักยภาพในเวทีที่ใหญ่กว่า ท้ายที่สุดภาพของชาวฟิลิปปินส์ที่สะพรึงกับพลังตบของวอลเลย์บอลไทย กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานไปทั่วโลกออนไลน์ ไม่ใช่ด้วยความเยาะเย้ยแต่ด้วยความเคารพต่อคุณภาพของเกมกีฬา คอมเมนต์ต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาสะท้อนทั้งความช็อก ความยอมรับและความหวังว่าจะได้เห็นการแข่งขันที่สูสีและเร้าใจยิ่งขึ้นในอนาคต สำหรับทีมไทยชัยชนะครั้งนี้คืออีกก้าวหนึ่งของการเดินทางที่ยาวไกล และสำหรับวงการวอลเลย์บอลอาเซียน มันคือบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้จริงบนเวทีระดับนานาชาติ